ตอนนี้เราอยู่ที่นครบากูนะคะอันอยู่ในบริเวณเมืองเก่าของเขานะครับ เมืองเก่าตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นมรดกโลกด้วยนะ
อืม
เออเออ เอ้า
อ้าว
ไอทิมหาย เอ้างง ดูหน้างง ถ้าไม่บอกว่าอยู่อาเซอร์ไบจานเลยคิดว่าอยู่ยุโรปเนี่ย
ใช
เห็น่ ไหมเออ
อันนี้เรา
นี่บ้านเมืองอยู่เหมือนอยู่อยู่ยุโรปเลย
เรามีเวนิสด้วยนะ เขาจะเรียกมินิเวนิส
อ่า อ่า
นี่เลยน้ำก็จะแบบโอ้โห
อ่า
สีฟ้าสะอาดมาก
อ๋อเป็นไง ตอนนี้เราขึ้นมาจุดที่ชมวิวที่สวยที่สุดของเมือง
ใช่ค่ะลามสวัสดีค่ะทุกคน
จะจะทำสลามกันเหรอ ฮะ
คำสลับไม่ใช่เป็นคำทักทาย
ไม่ใช่อ๋อ อ๋อภาษาอะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศอาเซอร์ไบจานค่ะ
อ๋อ นี่ภาษาอาเซอร์ไบจานเหรอเกณฑ์อ๋อ
ใช
ตอ่นนี้เราอยู่ที่นครบากูนะคะ อันนี้
ถูกต้อง
บากูไม่ใช่บามึงนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ
<laughs> บาลา อ่ะไม่ใช่เหมือนกันค่ะ
เออไม่ใช่อีกค่ะบากูนี่เป็นเมืองหลวงของอาเซอร์ไบจาน
ใช่ค่ะ
นะอ่ะ บอกก่อนจริงๆเรามาที่นี่มาทำงาน อ่ะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์เราก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ไฟปันทอล์คไทยแลนด์ค่ะ
เออ ไฟมันทอล์กนี่เกณฑ์เรียนไหมครับ สนุกเหรออ๋อช่วยภาษาอังกฤษเกณฑ์ไหมฮะ
ช่วยไหม
ช่วยนะ ช่วยนะอ๋อ
ฟังออกคือตอนนี้น้องอ่ะ
อ๋อ
คือถ้าใครแบบเหมือนมาสื่อสารพูดถามโน่นถามนี่สามารถตอบเป็นภาษาอังกฤษได้
อ่า อ๋อ โอเค What is your name?
My name is Gwen.
How old are you?
I'm four years old.
โอ้นี่นี่อย่างนี้นะฮะ
ได้เท่านี้แหละไม่ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค ไปเที่ยวบากูกันค่ะ
เย้
มาบากูใส่ซื้อหมวกบากูใส่เลยไหมเฮ้ย รออยู่นะ
ก็คือหมวกแบบที่ชาวมุสลิมเขาใส่กัน
ฮะ เออ อันนี้ก็เป็นแบบแนว
เขามีขายพรมเหมือนที่รัสเซียตุรกีอะไรอย่างเงี้ยเลยป่ะปะ
เขาเรียกอะไรอ่ะมีพรม ที่นี่ ที่นี่เขาก็มีมีแบบเป็น museum ที่เป็น carpet ด้วย carpet museum เลยนะ
อ๋อ
เออแล้วก็มีความชำนาญ
อืม
แล้วก็มีแก้วแบบแนวแขกๆเงี้ยแหละ
มีอุ้ยตะเกียงวิเศษด้วย
อืม เฮ้ย อย่าไปลูบเลยอย่าไปลูบเลย
ผัดออกมา อาลาดินดา
ฮะ นี่ที่นี่นะคะ เคยเป็นอดีตสหภาพโซเวียตนะฮะ นี่มีตุ๊กตาหมา เอ้ยไม่ใช่ตุ๊กตาแม่ลูกดก เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะหมาลูกดก อ่า นี่นี่อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า นี่ของแบบพวกของของที่เขาขายกันนะฮะ
มาดูนี่
มูลดิวนี่อ่ะดูอะไร ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนปืนยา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 เอากลับบ้านไม่ได้ขึ้นเครื่องบินไม่ได้เออนี่แต่มาม้าป๊าอยากให้มาม้ามาแต่งชุดอย่างนี้จังเลย
ของ โฮม
มาดู นี่ นี่มาม้าเข้าไปทางนู้นสิ โอ้เฮ้ย เอาซะหน่อยไหมล่ะ
รับบัตรเครดิตป่ะล่ะ
นี่ไงเขาเขาให้เช่านี่ไง photo shoot อ่ะ ฮะ ใครจำทริปที่ไปตุรกีได้ป่ะ ที่นี่ก็มี Monster Eye เหมือนกันนะ
จ้า
นี่ คือเขาอยู่ใกล้ๆกันน่ะ เขาคงมีการรับวัฒนธรรมของที่ที่ตุรกีมาด้วย
อิทธิพล อืม วิกาน้ำเขาสวยจังเลยนะข้างล่างที่พื้นนะดูสิดูสิดูสิ
เออเนี่ย เฮ้ยโอ้โห นี่ชอบมากเลยนะ เอาไปตกแต่งบ้านสักอันไหม
มันไม่เข้ากับบ้านเราอ่ะป๊า
ฮะ เอ อ
ถ้าบ้านเราแต่งเราต้องไปเปลี่ยนการแต่งบ้านให้เราเป็นพระราชวัง ของดีของที่เนี่ยคือน้ำทับทิม
<laughs> หรูไม่พอ เหรอ
เนี่ยดูสิ
อ๋อ โอเค เนี่ยเมืองเก่ามีขายของเก่าๆ สวยสวยสวย เมื่อกี้เสียงอะไรฮะ
เสียงเขาละหมาดอยู่
นี่นี่ นี่เนื่องจากประเทศนี้เขา
เป็นประเทศมุสลิม
อ๋อเขาก็
แล้วเมื่อกี้จริงๆเราตั้งใจว่าจะไปเที่ยวมอสคิวใช่ไหมคะเราก็เห็นปิดประตูเราก็เอ๊ะทำไมอ่ะเพราะเช็คมาเขาปิดวันอาทิตย์อ่าเนี่ยพอได้ยินเสียงรู้แล้ว
เขามอสคิว อ่า อ่า แสดงว่าเขาทำพิธีอยู่
ตรงนี้นะคะเป็น
โอเค
Maiden Tower ถ้าออกเสียงถูกหรือผิดยังไงต้องขออภัยนะคะเราออกเสียงตามแบบภาษาอังกฤษเนาะสะกดภาษาอังกฤษ
อ๋อ เออ <laughs> เออแต่นี่ก็คือเราอยู่ในบริเวณเมืองเก่าของเขานะครับเมืองเก่าตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นมรดกโลกด้วยนะ
โอทาวโอทาว อืมจริงเหรอ
เออคือใช่เนี่ย
อ๋อ
คือตรงนี้ก็เป็นแบบโอทาวเลย ฮะ
ดูพื้นเขาสิเก่ามาก
เออ อ๋อใช่เหรออ๋อจริงด้วย
ดำขนาดเนี้ย
<laughs> ดำขนาดเนี้ยถึงเก่ามาก <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ฮะ ทำงานช่วยทำงานแล้วอ่ะโอ้นี่ดูนี่คือเป็นแบบ เมืองเก่าจริงๆเออ
เหมือนซากปรักหักพังอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่เนี่ยอันนี้คงของเดิมเขาเลยนะเนี่ยฮะ
เออขนาดปรักหักพังขนาดนี้ยังดูแบบยิ่งใหญ่ดูแกรนด์อะไรอย่างงี้
อืม เออ เออดูแกรน
อุ้ยมีเหมียวเหมียวเหงา
นี่ แมวมันหลับค่ะเราก็แอบถ่ายแมวหลับ
แล้วมันไม่ได้หลับตัวเดียวนะปะ
<laughs> อุ้ยมันบอกมาปลุกทำไม
หน้าช่องขายตั๋วมีแมวส้ม
ฮะ
แมว
อีกอัน
เอามีแมวส้มอีกอันหนึ่งโอ้โห นี่เป็นมัสคอตต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือเปล่าเนี่ยเจ้าแมวส้มต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยการหลับใส่
แมว
ตอนนี้เรากำลังนั่งฟังดนตรีนะ อันนี้เป็น ไม่ได้มาจากใส่เสียงเอฟเฟกต์จากทีมทั้งตัดแต่อย่างใดนะนี่มันเป็นเสียงของเมืองนี้นะ
ป๊าป๊าถ่ายสองใบหรือป๊าป๊าต้องจ่ายสเปน
<laughs> นักดนตรีงั้นเราก็ไม่ค่อยอยากจ่ายเดี๋ยวเรา pan เล่นๆเหมือนเรา pan นี้นะ บรรยากาศนี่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  เห็นไหม เออ โอ้ กลับบ้านไปเรา ขุดหลุมกระทะอย่างนี้เลยได้ไหม
<laughs>
<laughs> อืมบรรยากาศเป็นไงบ้างเมืองเก่า
คือบ้านเขาจะมีความเป็นแบบตอกเล็กตอกน้อย
เออแล้วก็เนี่ยอันนี้เป็นเป็นความเก่าของเขาจริงๆนะเมืองเก่าของเขาอะ
ด้วย ดูระเบียงดิไม้นี่คือแบบ
ไม้ อืม
สวยมาก
ประเทศนี้เมืองนี้แมวเยอะจริงๆนะ
ใช่
ฮะใช่ไหมเกณฑ์ดูเดี๋ยวโป่งโป่งโป่งตัวโชว์โอ้ยมีมีโชว์โอ้โชว์แล้วท่องเที่ยวฮะโอ้นี่ฝนเล็บโชว์
นี่นี่ ทั้งหมดนี้ฝีมือมันหรือเปล่า
ฮะฝีมือมันหมดเลยเหรอ
ไม่น่าใช่
โอ้ดูขนมเขาดิ สีสันแต่เคยกินของแขกๆนี่นะโคตรหวานเลยต้องตัดตัดด้วยกาแฟอะไรเขาเรียกอะไรต้องเอาชาหรือกาแฟขมๆตัดเลยอ่ะ
หวาน ใช่
อืมดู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 โอ้แต่ดูดีอยู่นะ
ดูร้านเขาสิทำเป็นแบบ
เออเขาทำเป็น
อะไรไงบ้านเอเฟรม
เออ
น่ารักน่ารัก
อุ๊ยมีแมวอีกแล้ว
แมวเยอะเลยเหรอที่นี่แมวเยอะนะโอ้
นู่น แมว
<laughs> แมว
น่ารักอ่ะ
เออนี่อันนี้ก็เป็นของของคราฟเหรอ เฮ้ยเอาไอติมตุรกีเปล่าแอนฮะมาเราจะกินไอติมแล้วนะเอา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  เอาเอาเอา เอ้ย เอา จะกินวันนี้ล่ะ เอาไม่
อ้าว
ไอติมหายเอางงดูหน้างง อ่ะ แดงเอา ดูหน้าเอา
Okay.
โอเค
Thank you.
เอา
Okay.
เอา เอา Thank you so much Thank you so much
นี่ค่ะ ภาพนี้นะคะคือ Trinity เขาบอกว่าเราสามารถมองเป็น
อ่า
wolf หมาป่าก็ได้สิงโตก็ได้เสือก็ได้
อ่า
คือถ้าป๊าป๊ามองตรงๆแบบนี้
อ่าอย่างเงี้ย
อ่า มันจะเป็นสิงโต
เป็นไง
เพราะว่าเหมือนเหมือนต้นไม้มันปกคลุมเป็นขน
อ๋อ โอเค แล้วมองข้างๆจะเป็นเสือเหรอ
เป็นเสือ
อ๋อนี่ทุกคนเห็นเป็นเสือไหม
ใช่คือแต่ว่า
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้ามองจากมุมบนเนี่ยจะกลายเป็นหมาป่า
มองเรามองไม่ได้อะเราก็เลยมองไม่ออก
เออเรามอง
แต่ก็น่าจะเชื่อได้แหละ
เออ เออแต่ถ้ามองมานี้เป็นนางแมวนี่
นางแมวยั่วสวัสดได้ไหม
เนี่ยยศสวัสดิ์เหรอนางแมวนาง
เธอเป็นนางแมวไออะไรนะร้องอะไรนะเป็นนางยั่วสวัสด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ช่างตัดช่วยขยี้หน่อยตรงเนี้ยพูดผิดเนี่ย
ตรงข้ามกับสิงโตเสือหมาป่าเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้เรียกว่า
อ่า
Trio of Female Face จะเป็นต้นไม้
อ่ามันเป็นยังไง
paint รูปหน้าผู้หญิงสามคนอันนี้หนึ่งหน้าอุ้ยตาสีฟ้าสวยมาก
อ๋อหนึ่งหน้า
แล้วก็นี่ตาแบบสีส้ม
อันนี้อ๋ออันนี้ต้องถอยอ๋ออันนี้ดูดูหน่อยดูดูดันอ่า
ดุดัน ตอนนั้นเนี่ยป๊าป๊าต้องลงไปข้างล่างก่อนไม่งั้นป๊าป๊าถ่ายไม่เห็นหรอก
เหรอ เห็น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 โกรธ
นี่ตาเฉียวมากนะ
เออตาเฉียวมากเลย
อีก iconic หนึ่งนะคะ ที่เราจะมองเห็นได้จากเขตเมืองเก่านั่นก็คือตึกสองตึกนั้นที่เรียกว่า
อ่า อ่า
Flame Tower ค่ะ
เออจริงๆมันจะมีอีกง่ามหนึ่งด้วยนะก็คือเป็นสามง่ามมั้งเออที่เออ
หรอแล้วอีกงานมันหายไปไหน
ก็มันเป็นมุมที่เรามองไม่เห็นป่ะ
อืมเอาแล้วซึ่งที่จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือพระราชวังเชิญวันชานะคะ
เออ เออ
อันนี้อ่านถูกแล้วแน่นอน
อ๋อ
เพราะไปถามคนท้องที่มาแล้ว
อ๋อไปเช็คเข้ามา อืม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางเข้าของพระราชวังเชิญวันชานะคะ
อืมนะนี่ประมาณนี้แต่ว่าเราคงไม่ได้เข้านะเพราะเราไม่อินสายนี้นะคะเออ
ข้างนอกก็คือแบบ ยิ่งใหญ่มาก ใช่เราไม่ค่อยอินประวัติศาสตร์เท่าไหร่ และยิ่งแบบเหมือนเป็นเมืองแบบแปลกๆด้วยอะไรเงี้ย
เออ แล้วก็ เออแต่ว่าดูแล้วข้างในก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
อืม
นี่แอนถ้าไม่บอกว่าอยู่อาเซอร์ไบจานเลยคิดว่าอยู่ยุโรปเนี่ย
ใช
เห็น่ ไหมเออ
อันนี้เรา
นี่บ้านเมืองอยู่เหมือนอยู่อยู่ยุโรปเลย
เราโผล่มาออกมานอกเขตเมืองเก่าแล้ว
เออ เออเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกัน อืม นี่บ้านเมืองสวยงาม โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในย่านนิซามิ
ใช่ เป็นเหมือน shopping street ของเขานะคะ
เอ่ออะไรอย่างนี้นะคะนี่โอ้โหตรงนู้นตรงนู้นนี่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 สวยอยู่
น้ำพุ
เออมี เป็น fountain นะคะ fountain
ดูแบบคนพลุกพล่านจังเนาะ
เออนี่แล้วก็แบบ chill มากคือต้องบอกว่า
นี่
เฮ้ยมันอยู่ยุโรปหรือเปล่าเอางี้เลยนะใช่ไหม
ทุกคน
เออทุกคนว่า
ขนมปังนุ่มมาก
<laughs> ขนมปังนุ่มมาก
ตอนแรกบอกจะเอามาให้นกสุดท้ายกินเองแล้ว
เออ กินเองทั้งนั้นเราอยากให้ดูบรรยากาศคือตรงนี้เป็นถนนคนเดินนะรถมาไม่ได้เนาะเออก็ คนนั่งกันมีร้านกาแฟกาแฟคาเฟงคาเฟ่มีดอกซากุระด้วยนี่ไม่ต้องไปดูที่ญี่ปุ่นนะฮะมาดูที่อาเซอร์ไบจานดีกว่าของปลอมเหรอ
ของปลอมของปลอม
<laughs> อ่านี่ดูมาดูน้ำพุเขา
ใช่
อุ้ย
สวย เฮ้ย เขาให้เสียตังค์ชัวร์เลยนี่โอ้ดูดิทำสวยแล้วก็ตรงนู้นมีม้าหมุนหน่อยดึงด้วยนะ ตรงนี้น่าจะเป็นเรียกว่าเป็นสยามสแควร์ของคนที่นี่แล้วกันเนี่ยข้างหน้าตรงนู้นไกลๆนี่มีน้ำพุเล็กๆก็มีแมคโดนัลล์ด้วย เออมีแมคโดนัลล์
ย่านนี้ของกินเยอะนะมันข้างหลังมี
อ่า
เค เอฟ ซ
เออีเออสยามสแควร์บากูอันนี้เรียกสยามสแควร์บากูนี่อ่ามีม้าหมุนนะฮะ
นี่ ตู้ดูตู้ขายตั๋วเขาเป็นปลาหมึก
เอออ่านี่ปลาหมึกยักษ์ <laughs> แต่ปลาหมึกยักษ์
<laughs> น่ารักเชียว
ฮะ work ไหมเออสวยสวยสวย ให้ดูนะฮะบรรยากาศนี่ สยามสแควร์บากูแห่งเมืองบากู นี่ เป็น ชิลเนาะ
คือ
ชิลชิล
อร่อยเลย
อร่อยด้วย <laughs> นี่ประมาณนี้ประมาณนี้อ่า
เลือกว่าคือไปอร่อยไป
ชิมไปอร่อยไป <laughs> นี่มันอยู่ยุโรปหรือเปล่าโห
ยุโรปชัดๆ
นะโอ้โห ฟินฟินคือแบบชิลมากเลยชิลมากเลยตอนเนี้ย
ทั้งอากาศเอ่ยอะไรเอ่ยความสะอาดถนนผู้คนสถาปัตยกรรม
เออ อืม เป็นยุโรปที่มีแมวเยอะที่สุดแล้วกัน <laughs> แมวเยอะมาก
มิโซก็มีค่ะ
นี่โอ้โห
จีนเขาแบบว่าทำถึงมาก
เออมายังมา
ไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งทั่วโลก
<laughs> บรรยากาศนะครับดีมากจริงๆอยากให้มาเที่ยวกัน
ตอนนี้เราก็อยู่ริมทะเลสาบแคสเปียนเลยนะคะนี่จะบอกเมื่อกี้ชะโงกหน้าไปดูมีคราบน้ำมัน
อืม เป็นไง
ที่มัน
อยู่เลย
จริงเหรอ
บินบินอยู่อ่ะมันไม่ใช่นกนะมันคือเป็ด
อ๋อ ไหนอันนั้นเหรอคือเป็ดเหรอ เฮ้ยเกณฑ์รู้ได้ไงมันบินได้นะ
นกเป็ด
ถ้าเรามองดีๆจะมีคราบน้ำมันด้วยนะเนี่ย
คือประเทศเนี้ยเป็นประเทศที่
ใช่
เออร่ำรวยน้ำมันอืม
มี ใช่ ค่ะ
นี่ถ้ามองไปทางนี้จะเห็นเฟรมทาวเวอร์ก่อน แล้วก็ทางนู้นเนี่ยจะมีเป็นห้างคล้ายๆแต่ว่ารูปร่างมันเหมือนที่ที่ซิดนีย์เลย
ใช่คล้ายๆโอเปร่าเฮาส์นะแต่ข้างในอ่ะ
เอ่อ โอเปร่าเฮาส์ที่ออสเตรเลียเห็นไหม
ตรงนั้นเรียกว่าเดนิสมอลล์เป็นห้างสรรพ
จะเป็น
อ๋อ
สินค้า
น้ำมันของเรือไททานิกนะ
<laughs> เดี๋ยวน้ำมันยังเรือไททานิกเลยเหรอ ที่มันหักกลางอะนะ
มั่วแล้ว
<laughs>
แต่ที่ชอบมากอีกอย่างคืออะไรรู้ป่ะ architect
อ่า เออออกแบบ
สถาปัตยกรรมของเมืองบากูนะป๊าป๊าจะเห็นว่าแบบ
เอออ่ะดูนี่ตึกโดนัทอ่ะ
คือมันล้ำสมัยตรงนั้นอ่ะจะเป็นโรงแรมนะคะ
เออ อ๋อโรงแรมเหรอ
เออ Crescent Hotel คือแบบโอ้โห
ตึกอันนั้นล่ะเออ
ตึกสวยๆเพียบ
เออเขา เขาแบบเข้าใจออกแบบอ่ะไม่ใช่ตึกแบบเบื่อเบื่อ
ประเทศ ประเทศประเทศเขารวยไง
อ๋อ
เขารวย
ที่เราโจรเนี่ยผิดที่เราเอง
<laughs>
ถ้าใครเห็นนะคะเขาปลูกอะไรหรือว่า
ส่วนแคคตัส
เอออันนี้เป็นพวกเขาเรียกอะไรอ่ะ
แคคตัสยักษ์ อะชมปะจชมปะจูอ่านไม่ออก
ตะบองเพชร ไม่พวกตะบองเพชรแหละพันธุ์ต่างๆนี่โชว์ไว้
นี่นี่เขาติดว่า please don't touch
ฮะ อ๋อเดี๋ยวแอนจะเอาหัวหมงให้ดู
touch ยังไงก่อน เดี๋ยวฉันจะยืดมือเป็นแขนแม่นาค
ฮะ
ได้ไหมช่างตัดต่อยืดมือให้หน่อย
เดือดร้อนอีก ทีมงานบอกเดือดร้อนอีกทำให้ยากทำไมเนี่ย Love บากู โอ้ยตรงนี้วิวสวย เนี่ยอย่างที่บอกตรงนี้เป็นเป็นที่วิวที่สวยมากเพราะจะเห็นทั้งคล้ายๆโอเปร่าเฮาส์ของเขาอ่ะ
ใช่แล้วก็ Flame Tower
กับตัว Flame Tower ที่เห็นเป็นสามแจแฉกด้วย
ดูนะ
ถ้าเป็นกลางคืนอ่ะจะสวยมาก
อ่า อ่าเราเจอตัวอะไรลูกฮะ
ปลาวาฬ
ปลาวาฬเหรออุ้ย
ตาย
นี่ตัวจริงตัวปลอมอะหมามา
มันเหมือนตัวปลอมแล้ว
จริง
ตัวจริงเนี่ยเนี่ยมีตำรวจเฝ้านี่เขาล้อมรั้วไว้เลยนะ
ไม่แล้วเธอดู
เนี่ยตัวจริงๆอ่ะมา ดูเลยนี่ เห็นไหม
ใช่เหรอ
เนี่ยมีโต๊ะวิจัยกันอยู่เลยนะฮะ
แต่ทำไมมันดู
เออ โอ้นี่ในข้อมูลไม่มีนะในข้อมูลที่เราหามาท่องเที่ยวอ่ะ
จริงเหรอ
เรามาเจอหน้างานเลยเนี่ย เออโอ้ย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  ไม่น่าเชื่อเลย ตัวมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย ใหญ่ไหมลูกฮะ ฮะ น่ากินเหรอ ไม่ใช่ ตกลงของจริงหรือของปลอมฮะ
ของปลอมค่ะนะคะคือให้เดานะ
อ๋อของปลอมนะคะเออ
ตอนนี้เรามาแบบประชุมของยู
เออ เกี่ยวกับเรื่อง climate change
เอ็น Conference เรื่อง Climate Change ว่า
อากาศเปลี่ยนแปลงเออ
เดาว่า อันนี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่ให้ผู้คนตระหนักว่าแบบการ
เออ ธรรมชาติกำลังแบบ
ที่โลกเปลี่ยนแปลงใช่กำลังทำร้ายทั้ง
แย่ฮะ
สิ่งมีชีวิตในท้องทะเลและทั้งที่ต่างๆนานา
เออ อยู่ยากขึ้นทุกวัน
ใช่
เนี่ยตอนเนี้ยนะมนุษย์เมียต่างๆเนี่ยทำให้มนุษย์ผัวอยู่กันยากแล้วเนี่ยเอาไม่ใช่เหรออ๋อคนละประเด็นใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนละประเด็นแล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าเธอพูดต่อกันนี้อีกคำหนึ่งเธอจะอยู่ยากของจริง
ฮะ <laughs> พี่ขู่ด้วย
เออ
น้องเกณฑ์ดูหมาม้าดิเขาชอบแกล้งป๊าป๊าอย่างเงี้ย
มามาพูดถูกแล้วใช่ไหม
ฮะ
มามาพูดถูกแล้วใช่ไหม
เกณฑ์ทีมใคร
มาอ้าว
<laughs> อยู่ยากแล้วมนุษย์แม่ <laughs> นี่เรามาเรามาดูคนบ้าถึงอาเซอร์ไบจาน <laughs> อ่าตรงนี้ก็เรียก Swan Fountain นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่
จ้างห้าบาทได้ร้อยหนึ่ง
แล้วก็มีมุมเนี่ยเป็นตึก Flame Tower เหมือนเดิมพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วของเราเนี่ย
ใช่
เขาตกเร็วเหมือนกันนะ
แสงแยงตามาก
เออ
<laughs> ตอนนี้ถอดแว่นกันแดดไม่ได้เลย
ไหนข้อมูลที่คีโชยที โอ้ย เราไม่ไม่ไม่น่าเชื่อเลยเจอหมูเด้งที่นี่ด้วย
ที่บากูนะคะเขามีเวนิสด้วยนะเขาจะเรียกมินิเวนิส
อ่า อ่า
นี่เลยน้ำก็จะแบบโอ้โหสีฟ้าสะอาดมากแล้วก็ให้
อ่า อ่า
ล่องเรือกองโดล่า
นี่มีเรือเรือเรือกองโนล่าแจวจริงด้วยนะ
อ่าฮะ
แต่เหมือนจะเป็นแบบไม่ใช่ถ่อไง
อืม
ที่นี่เป็นแบบแนวเครื่องยนต์
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีร้านค้านะคะนี่ร้านอาหาร
แต่แบบ วิวดีบรรยากาศดีเนาะ
เออ
มันจะมีที่หมุนอ่ะ
ที่หมุนด้วยเหรอ นี่นี่
ถ้า
มีครอบครัวนั้นกำลังขึ้นมาแล้วนี่เห็นไหม
ถ้าหมุนไปทางไหนมันก็จะไปทางนั้น
เออเห็นไหม อ๋อ
อ๋อนั่งเอง
ประมาณนี้นะคะ นี่ ใครมีเวลาก็สามารถมา
ใช
นั่งเรือเล่น่ได้ อ่ะโอเค
ให้ทายว่าตึกนี้คือตึกอะไร
ตึกอะไรเนาะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
หน้าตามันเหมือนอะไร
มันคือเหมือนม้วนพรมไหม
อ๋อพรมพรมกำลังม้วนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ค่ะนั่นแหละ
อ่าอันนี้ก็คืออะไร
เป็น Carpet Museum นะคะ
Carpet Museum อืม
ข้างในก็จะแสดงโชว์แบบว่าพรมแบบเปอร์เซียอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ
แต่เราไม่อิน
เออ
อีกแล้ว
เราไม่อินพรม
ใช่ คือถ้าสมมติใครแบบสนใจก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะแต่ว่าเราชอบแบบ
เออ เออเป็นม้วนพรมเนาะ เออ
เขาเรียกสถาปัตยกรรมเนาะ
เออเขาการออกแบบให้มันดูน่าสนใจเนาะ
ใช่
เนี่ยเนี่ยนะ ถ้ามองจากตรงนี้ก็คือเป็นม้วนพรมยาวๆ
ตึกยาวมากมีลายด้วยนะ
<laughs> เออ ใช่ใช่
มีลายด้วยนะ
โอเค มาเที่ยวกันไป เอาละเดี๋ยวเราไปไหนต่อคะ
ไป Flame Tower
โอเค เราจะขึ้นไปชมวิวตรงไฮแลนด์ด้วยนะคะ
ใช่
อ่ะ ขึ้นยังไงก่อน นั่งพรมไปสิ พรมวิเศษอยู่ข้างหลัง
ผมวิเศษจงบอกกันเถิด
<laughs> เดี๋ยว พรมวิเศษไม่ใช่แล้ว นั่นกระจกวิเศษ <laughs> แม่แอนนี่โคตรมั่วเลยฮะ นี่เราขึ้นนี่ไหมครับนี่
ต้องมุดลงนี่ก่อน
อันนี้เป็น เป็นคล้ายๆ cable car นะ อ่า อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นรถอันนี้นะฮะ
ค่าขึ้นยี่สิบบาท
อ่า
เอ้ยหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญ
คนละหนึ่งคนละหนึ่งนะอ่า
ขึ้น
สภาพรถประมาณนี้ รถออกยังครับเกณฑ์
ออกแล้ว
ออกแล
โอ้้ย
ว
ถูกใจเด็กน้อย เออ
คือแบบว่า
นี่นะ นี่ก็เป็นแบบกระจกใสตัวนะ
หลังคากระจก
เออ นี่กำลังให้ดูวิว
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้น
นะ เต้นอ่ะ
ทางหนู
เต้นเต้น
ชนเนี่ย
ฮะ
ตื่นเต้นเต้นแล้วก็เต้น
นี่ถ้าวิวตรงนี้ก็จะเห็นวิวเมืองจากตรงนี้หน่อยหนึ่งด้วยนะ
ได้แล้ว
นี่เราสวัสดีแล้ว เอาบ๊ายบาย นั่งไปก็ไม่นานนะตดแอนยังไม่หายเหม็นพอดี
อย่าอย่ามา
ก็ถึงซะแล้วฮะ <laughs> นี่มีเปลวไฟนะ ทุกอย่างที่นี่สัญลักษณ์เป็นเปลวไฟ
ใช่
อ่า
เรากำลังจะไปไหนรู้ไหมเกณฑ์
นรกเหรอ
นั่นแหละ
<laughs> เดี๋ยว นี่ เรามาทันเปิดไฟพอดีเลยนะแอนนี่ฮะ แล้วตอนนี้มีมอสคิวกำลังทำพิธีด้วยเนี่ย
ละหมาด
อ่า นี่จากตรงนี้มองเห็น
เฮ้
ใช่ค่ะเป็นชิงช้าสวรรค์
เฮ้เฮ้ เฮ้
บากูอาย
เฮ้
อ่าฮะแล้วคือไฟเขาสวยมากอ่ะ
ไฟวิบแวบ นี่
นี่
นี่เดนิสบอลที่เรา
วิวสวยมาก
ใช
นี่ตลอดเวลานี่
่ อันนั้นโรงแรมแล้วเธอดูพระอาทิตย์อะ
วิวสวยมาก
พระจันทร์เออ
ดวงใหญ่มากคือจะบอกว่า
ป๋า
เลือดด้วยต่างหากเออ
ป๋า
มองตาเปล่าสวยก่อนอีกอ่ะ
ป๋า
อะไรลูกฮะ
แล้ววิวก็สวยมาก
อ๋อจ้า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 
อยากพูดเพราะอะไรวะติดไมค์ให้
อยากพูด อ๋อ
ติดไมค์ให้อยากพูดอยากมีส่วนร่วม
อ๋อนี่เป็นไวไว ไมไวเลสเหรอของอะไร
ของโบย่าโบย่า
อ๋อนี่ลมแรงนะตรงเนี้ยนี่ดูดูผมแม่แอนนี่ขนาดไม่ค่อยได้สระแต่ว่ายัง
ใช่ กริบมาก ฉันสระ
โอ้โหโอ้
อ๋อ
เช้า
โหโอ้โหโอ้โห
เอาไม่ได้ โอ้ เป็นไงตอนนี้เราขึ้นมาจุดที่ชมวิวที่สวยที่สุดของเมือง
ใช่ค่ะ ตรงนี้ข้างตึกทางสามตึกก็คือเปรมทาวเวอร์คือสีมันแบบว่าไฟเขียว
โอ้โห โอ้โห เออจริงด้วย
คือเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้ดูช็อตที่สีสวยๆ
ฮะ สวยไหม เออ
ไฟมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่อันนี้คือแบบว่าสีแจ๊ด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 มากเลย
อ๋อ นี่แต่ว่าที่สำคัญนี่วิวตรงนี้ โอ้โหเป็นไง
วิวสวยมาก
สุดๆอ่ะเออ นี่นี่เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของเมือง วันนี้พระจันทร์พระจันทร์สีเลือดด้วยนะ
ใช่เพราะว่าเมื่อวานขึ้นสิบห้าค่ำ
นี่ อ๋อเมื่อวานต้องมีใครแปลงร่างเป็นหมาป่า
โอ้โห
พระจันทร์เออ ถ้าเหมือนอีก
นี่ไฟเปลี่ยนสีแล้วนี่มีมีเสือวิ่งผ่านด้วยนะ
อ๋อ โอ้สุดยอด
โอ้ยสวยจังเลย จุดนี้เป็นอีกจุดที่สวยนะคะนี่เลยค่ะเป็นบากูวิวนะชิงช้าสวรรค์
เอออีกมุมหนึ่งนี่ บากูอาย
บากูอายเอาเหรอ ฉันก็
บากูอายสิ
ฉันก็
บากูวิว
คิดว่ามาจาก Ferris wheel อะไรอย่างนี้
นี่ อะไรบากูอายเหมือนลอนดอนอายเงี้ย
<laughs>
นี่แล้วก็มีธงชาติอาเซอร์ไบจานใหญ่ๆตรงนั้นด้วยนะ
อืม ธงใหญ่มาก
เออสวยงามอ่ะเออนี่นี่นี่สวยจริง
ใช่ เฮ้ยวิวบ้านเมืองเขาสวยมากจริงเธอ
ๆแต่ว่าแนะนำให้ขึ้นมาตอนที่เขาเปิดไฟแล้วนะค่ำๆอย่างนี้นะ
ใช่
ถ้ามาแบบกลางวันก็จะจะไม่มีแสงสีอย่างนี้
จืดๆใช่ค่ะฟ้าแบบหลัวๆแบบฝุ่นเยอะๆอะไรเงี้ย
เออ เออ อ่าและนี่ก็
คือการเที่ยวเมืองหลวงนะคะบะบากูนครบากู
<laughs> เคลียร์จนจบแม่แอนยังพูดไม่ยังพูดไม่ค่อยถูกอ่าก็เที่ยวเมืองบากูนะฮะอันนี้เป็นเที่ยวในเมืองเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวนอกเมืองบ้างนะคะวันนี้ขอขอบคุณ
สปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรา
ไฟวัน อ่าวันนี้ลาลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
วันค่ะ
เย้
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย